อืม
เป็นไรอ่ะพี่
คิดงานไม่ออกอะดิ
อืมผมพี่ต้องพักก็แหละไปทะเลปะ
หน้าฝนเนี่ยนะ
เฮ้ยพี่ท้องฟ้าเขาแน่นอนไม่ได้หรอก ไป
แล้วงานอ่ะ
เอาไปทำด้วยดีเนี่ยผมก็ทำด้วยเลย
มันจะดีเหรอวะ
เฮ้ยพี่ต้องลอง ไป
อืม อืมพี่ว่ามันไม่ work ว่ะ เราควรจะพักเรื่องงานแล้วมาพักผ่อนแบบจริงจังว่ะ
ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณกำลังจะไปพักผ่อนและมองหาอุปกรณ์กีฬาแบบนี้ อย่าลืมนึกถึงร้านเราร้านดีแคทลอนทุกสาขา แล้วเจอกันครับ ไป ไป
ไปไปเที่ยวกัน